สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้พามาชมมะมุดนะครับ มะมุดเป็นน่าจะเป็นผลไม้โบราณอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับกลิ่นเขาค่อนข้างจะรุนแรงมากเลยนะฮะ แต่ว่าเอาไปยำกับมะพร้าวคั่วอะไรเงี้ยอร่อยมากๆนะครับ เมื่อช่วงก่อนเนี่ยเขาเพิ่งออกดอกไปตอนนี้กำลังติดเป็นผลเล็กๆนะครับ อยู่ทั่วไปนะครับเนี่ยนะฮะ เพื่อเห็นกลมๆเล็กๆเท่าประมาณหัวแม่มือนะพอดีผมไม่ได้มีบันไดวันนี้ก็เลยใช้ซูมๆอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็คือเต็มต้นเลย นะเดี๋ยวก็จะมี คุณป้าแถวๆเนี้ยที่เขาเป็นแม่ค้าตลาดสดนะครับ เขาก็จะมาขอซื้อนะฮะแล้วก็เอาไปยำ มันเป็นของโปรดของใครหลายๆคนนะครับ อ่าเดี๋ยว เนี่ยนะฮะ ต้องรอเขาโตนิดนึงแต่ผมเห็นผลโตอยู่ผลหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นเขาก่อนนะครับ ต้นเขาจะเป็นต้นโบราณนะต้นนี้เหลืออยู่ต้นเดียวในสวนนะครับ ย้อนแสงนิดนึงครับ เนี่ยนะฮะ ต้นใหญ่มากๆนะครับเนี่ยครับ น่าจะโหอายุหลายสิบละ มากกว่าอายุผมเยอะอะผมว่านะเนี่ยสูงนู่นนะฮะปี๊ดกันไปเวลาสอยนี่เงยกันสุดๆอะครับกว่าจะ แต่ก็ได้เยอะนะปีปีหนึ่งออกให้เยอะนะครับ อ่าเนี่ยนะ ลูกใหญ่ๆเขามีอยู่ลูกหนึ่งตรงนี้ นะเนี่ยฮะ ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่ละ เนี่ยนะฮะ ก็ประมาณกำปั้นเนาะ เนี่ยนะฮะเห็นไหมเนี่ย นั่นนะฮะ ก็เป็น ผลไม้โบราณอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมว่า น่าจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วนะเพราะว่า ต้นใหญ่แล้วก็ปลูก แล้วก็มันมันใหญ่อะครับใหญ่กว่ามะม่วงเยอะแหละ นะมะม่วงเราว่าสักห้าหกเมตรเนี่ยก็ เห็นผลเห็นอะไรได้กินแล้วเนาะแต่อันเนี้ยโอ้โหสูงปี๊ดนะครับ นั่นนะครับเพื่อนเดี๋ยวย่อกลับมานะมันสูงมากๆนะ เนี่ยนะครับ สูงแบบ สุดๆอ่ะ นี่คือโคนเขานะครับเนี่ย อันนี้ก็คือติดสวนมาตั้งแต่โบราณนะ น่าจะเป็นยุคสมัยตอนก่อนปู่ผมอะผมว่านะต้องมี ถ้าเดาก็คงร้อยปีอะนะผมเดานะ แต่เกิดมาผมก็เห็นแล้วอย่างน้อยก็ รุ่นพ่อผมเนี่ยมีก่อนแน่นะฮะ ก็เกือบร้อยแล้วถ้านับอายุพ่อผมถึงตอนนี้นะถ้ายังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ตีว่าน่าจะเป็นร้อยปีนะต้นนี้ ผลเขาก็จะ เหมือนเวลาเราพูด แซวเพื่อนเวลาไปดื่มเหล้ามาแล้วมีกลิ่นอะไรเงี้ยกลิ่นกลิ่นละมุดกลิ่นละมุดอะไรกลิ่นมะมุดนะนะฮะเนี่ยแหละมะมุดนี่แหละครับมอม้านะมออะมะนะ มะมุดนะไม่ใช่ไม่ใช่ละมุดนะฮะ มะมุดนะ กินแบบรุนแรงนะ ยืนห่างๆยังได้กินอ่ะ ทุเรียนว่ากินแบบสุดแล้ว อันเนี้ยสุดกว่า แต่มันก็พอหอมนะฮะ ใครชอบก็หอม ใครไม่ชอบก็เหม็นนะนะ ตามจริตนั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ลากันไปด้วย มะมุดนะ ผลไม้โบราณโบราณอีกสักอย่างหนึ่ง นะครับ ที่มีอยู่ในสวนบ้านสวนลุงติ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ